ป้าจะมาเด้อพี่น้องเด้อเป็นไงอ่อน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม
เทื่อหน้าบ่เฮ็ดให้กินเด้อ
มันอยากมาเข้าไปหา
แซ่บแห้ง
ตักลงกัน สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสดีคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิเข้าครัวเฮ็ดเมนูเผาปลาพี่น้องไปหน้ากับบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนื่องจากว่าฝนตกน้ำมากเนาะทุกคน ตันทางเลย พายุเข้าทุกคนเนาะหลายพื้นที่ก็น้ำท่วมเนาะทุกคนก็ ขอให้น้ำลดลงไวๆเนาะเพราะว่าปีนี้นะ น้ำท่วมหลายพื้นที่แฮงเนาะทุกคนวันนี้สดีมเข้าครัวเฮ็ดเมนู สิเผาปลาเนาะปลาอยู่บ้านสดีมปลานิลน่ะโลหนึ่งห้าหมื่นห้าพันกีบทุกคนก็ ประมาณเท่าใดวะ
ห้าสิบห้า
แปดสิบบาทนี่แหละทุกคนแปดสิบแปดสิบห้าบาทนี่แหละพี่น้องเฮาก็สิเฮ็ดเมนูเผาเนาะทุกคนเนาะซื้อมา ตัวโลหนึ่ง เฮาก็เอาหัวสิไข่ใส่แหละทุกคน พี่น้องเฮาก็สิ เอือบเกลือ เฮาเฮ็ดปลาเผาเลยทุกคน ใส่เกลือหลายๆนะพี่น้องเพราะว่า ปลาเผาเกลือเนี่ย
เข้ม
บ่เค็มดอก ปลาเผาเกลือ ให้รักษาความงามไว้คือเกลือรักษาความเค็ม <laughs> แม่นอยู่บ่
ผัก
<laughs> รักษาความงามไว้คือเกลือรักษาความเค็มบ่พี่น้อง ฮ่าฮ่าฮ่า แม่นหรือบ่แม่น บ่เค็ม เฮ็ดเค็มพี่น้องมันจังไอ้นั่นเด้
ดับคาว
มันจังแบบนานเบิด ใส่ผงนัวนิดนึง
บ่ บ่ให้กิน คนชื่ออิงน่ะ
กินในตู้เด้มันหามันหมดแล้วมั้งคะ
อ้ายผ่าให้เบิดแล้วว่าหั้น
เออดีมเฮ็ดนี่เดี๋ยวดีมสิพากินอ่ะ
เดี๋ยวอ้ายผ่าให้
บ่สบายดี เอฟ ซี ก่อน
อะ
บ๊ายบาย
สวัสดี
ข่อยอยากกินแอปเปิ้ลบ่ ไปทุกคนได้เลยเนาะ มันจะว่าไฟยังแห้งอยู่พี่น้อง เอากะสิเอาเอา เอาลงแล้วทุกคน ขึ้นสีสูงๆเลยพี่น้อง เพื่อคุณเอง จักหน่อยกว่า
แยะ ทำไม
นี่เด้อทุกคน เผาปลาเผาปลาตอนนี้เราก็กำลังพลิกกลับด้านเด้อทุกคน พลิกกลับด้านค่ะนะ เฮ้ย เออ ช่วยด้วยพี่น้องช่วยด้วย สิได้กินดีบ่พี่น้อง
เอามือพี่เอาอย่างไง
มีอันนี้อีกเนาะพี่น้อง
ติด
ด้วยเมตตาสั่งทาน เนื่องจากว่ามันสูงพี่น้อง เราก็ต้องเอา ชิ้นสูงหน่อยจังหน่อย พี่น้องตอนนี้เราก็สิ พริก <laughs> บานสดิบเอิ่นว่าพริกป่าเลยทุกคนเด้อ อะไร
เอามือจับมันจากง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้มันหอนพี่น้อง ถ้าได้สิปื้มแล้วพี่น้องถ้าก็เอาลงมาซะก่อน
โอ้ เขาจะมีเห็นมันยากพี่น้องเอ้ย
เออ <laughs> ดัดมือข่อย โอ้โหพี่น้องเรื่องแบบพี่น้อง
เขาจะมีเห็นมันยากพี่น้องเอ้ย
ก็เลยเป็นเรื่องของปลา เดี๋ยวทุกคน เด็ก เรื่องไอ้ห้อยแหละพี่น้อง โอเคโอเค กำลังมันเลยทุกคน กำลังมันจวดจวด ตอนนี้ไก่ชิซุกแล้วทุกคน มันมันนะ น้ำมันปลา ตำถั่วกันได้ทุกคน อ่ะ เอาแบบตามไปนะคะตำถั่วทุกคน
ถ้าตั้งออกไหม
ถั่วกันทุกคน ตำถั่วไฮได้พี่น้อง ตำถั่วไฮ ตำถั่วไฮ ป่าเรียกว่าไหมแล้วดีดีกว่า
โอ้
มันกำลังเลี้ยงวันนะมันก็ ให้บักปานมาเบิ่งด้วยทุกคน กำลังเหลืองกำลังเหลือง ตำมักถั่วไห่ ถั่วไห่ตำถั่วไห่ ปลามันสุก อาจจะจวบจวบแบบ น้ำปลาแดง มาพี่น้อง เอาเบิ่งเอาเบิ่ง หมดแล้ว ตำบักถั่วแซ่บๆทุกคน อืม เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวทุกคนเด้อ มันจะแซ่บแท้ น้ำทางหลังไปเลย มาได้ทุกคน ในที่สุดก็แล้วแล้วเมนูเผาปลาค่ะ พี่น้องตอนนี้เมนูค่ะกะแหลกเป็นที่หยับหอยเลยได้ทุกคนเด้อนี่ ต้องดูว่าปลา จะแซ่บอยู่บ่ อืม นี่ เอารีบเผาไป หาหมากกะทิเอามาใส่นะ นี่เด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อ
พูดหินเก๋มาแทนเนี่ย
เอาละ
ไปไปกิน
มาเด้อพี่น้องค่ะ เฮ้ยจะมาจากคนแห่งใด
อันนี้มานั่งนี่
มาเด้อทุกคน เดี๋ยวนะ เอา
แต่มันนี่
ดิ้งแหลกมากินเด้อให้บัดนี้ก่อนอ้าว มาเด้อพี่น้อง เอา มาหน่ะแม่พี่น้องเอา กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ มาเด้อพี่น้อง
เฮ้ยมาหน่อยเฮ้ย
หาย
เอา
นี่คือเก่าเก่า
ฮะ คือเก่า คือเก่าลี
มาเด้อพี่น้องมาเด้อสบายดีแล้วขี่ออกมาเลย
อีกยอ
มามาที่เขามานั่งพี่
อีกยอ
มึงมาเหรอ
มาเห็น
อ่าแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
เอามาบวง
ตัวหัวไหวพอ หัวใครอยู่หัวปลานิ่นมาเป็นหัวปลารสนะพี่น้อง
เจ้าหัวเจ้าหัว รอด
ตัดไหม
ตัดเพิ่มเลย
ตักก็เด้อพี่น้อง
อ้ายตำบักถั่ว
อยากกินน้ำล้างให้กินหัว กินหัวบอกเพิ่นนะดอน
ใครอยู่หัวปลานิ่น
หัวค่ะ
เอาหัวให้เพิ่นเพิ่นว่า
หันมาเบิ่งฮะ
หัวอยู่เพิ่นอยากกินหัวเพิ่นอยากกินแต่ใสมา
ไม่ร้านไปนะมาแม่เนี่ย
เนาะ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเสียกันเด้อ
ไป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 ซะก่อน
มันเป็นแบบนี้จ้ะเขาเผาเองอันนี้ทุกคนอืมคิดนะ
ว่ากูจะได้กิน
เพื่อสิได้กินพี่น้องคือแตกคือแตนได้พอนะ เอา
สองชั่วโมงครึ่ง
โอ้มันเดืองเห็ด
มาพี่
ป้าตาแซ่บเท่านั้นพี่น้อง
อ่า แล้วผมมานี่ไง
มามา
เยี่ยมสิปอด
ก็ผมมาแล้วเอียง อิงเขา
แต่นี่ให้มาแต่
อะไรบอกว่า
มาจะไป
เอามาใส่
แล้วแหละมา
ขอ
เออ เอามา
ไอ้อะ
แล้วแหละมา
อืม
นะ
อะไร
อะไรกินกับเปียงมา
เดี๋ยวก่อนกินกับตำบักหุ่งเดี๋ยวตำถั่ว
หนัง
ตำถั่ว
มาใส่
พอสิได้กินพี่น้องเอ้ยไปซื้อเขาเด้อไปซื้อก็จะเรียบตัวราคาจะเรียบเผาเพื่อกิน
พอละ
เอาเลย
หนาซุกเด้อ
เอาตำนะกับไผ่ใหม่
ปอดในเที่ยวไม่หากินแล้ว
เป็นไงอ่อน
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แต่หนาบ่เฮ็ดให้กินนะ
มันอยากมาทำอะไรหา
แซ่บแห้ง
ตัดมา
อืม เกาะนี่สิ
ตัดห้า
ปลาเผา
หิวเอาข้าวให้แน่แล้วก็เอาแต่ขนม
อ้าว
ข้าวใส่ปาก
อ้าว เอาใช้น้ำเลย
อืมแบบ สะอ่อนเฮ็ดอ่ะอ่ะ มันต้องกินแบบนั้นเด้อ
เออเนี่ยดอนมา
อืม ใช่ป่ะ
ไปล้างมือเด้อ
ไม่เรื่อง
ลงไปล้าง ปลาลายมา
แซ่บ